ข้อสุดท้ายข้อ D dog คนที่ตอบข้อ D dog มากที่สุดนั่นก็คือดิฉันเองสำหรับคนที่ตอบข้อ D dog มากที่สุดนะคะ จะเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากกว่าใช้สมอง เป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เอาซะเลย เดี๋ยวก็มีเรื่องโน้นเรื่องนี้แทรกเข้ามาให้ใช้จ่ายไปก่อนตลอดนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบนิสัยแบบหน้าใหญ่ใจโต แบบว่าชอบเปย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะยิ่งเสียเงินเยอะนะคะ ไปกับการรักษาหน้าตัวเองในวงสังคมนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีเป้าหมายในการเก็บเงินทำอะไรสักอย่างอย่างจริงจังแล้วเนี่ย ก็จะประหยัดแบบสุดตัวสุดโต่งไปเลยนะคะ คือแบบประหยัดสุดตัวเก็บเงินเพื่อให้ได้ใช้เงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความพูดตรงๆ ก็คือเป็นคนที่ไม่มีความพอดิบพอดีในการใช้เงินหรือว่าเก็บเงินนะคะ ก็คือมันสุดโต่งไปเลยมันใช้สุดไม่ยอมให้ใครเข้ามาควบคุมวิธีการใช้เงินของตัวเองด้วยนะคะ